กบ นี่กบสีม่วง สีม่วงอะไรนะ
มิม
กบสีม่วงอะไร สีม่วง
อืม
สีม่วง สีม่วงภาษาอังกฤษอะไรนะ purple ป่ะ นก ต้นไม้ หมา
มา
หมาแมว
เย
จบแล้วเหรอ
อาเล
โหมีตัวอะไรบ้างเนี่ย มีช้างปะ
อืม
เอามาหน้าหนาวน้ำเย็นจับจิตเหล่าหนูตัวนิดเล่นจนขนเคอะ น้ำเย็น อ้าว มีแม่มด มีแม่มด ช้างไปช่วยเพื่อน ที่กรง นี่เพื่อนๆออกมากันหมดแล้ว
เย
จบแยะ จบแล้วเหรอ
ปัง
กระต่าย
ทัด
กระต่าย
ตาตา
อ่านเนาะให้มีอ่านเนาะอ่าน ณ ป่าดินสอกว้างใหญ่ดูแลต้นไม้โดยเหล่าคนแคระ ดวนดินรดน้ำตั้งใจให้เด็กมีใช้มากมายเยอะแยะ มีตัวอะไรนี่จริงอะไร จิงโจ้ หมี อันนี้อะไร อันนี้อะไร
อืม
เต่า เพนกวิน เสือ อันนี้อะไร
มามามา
ลิง แพนด้า
ยา
ยีราฟ อันนี้อะไร ฮิปอะไร
โป
ฮิปโป นี่อะไร
ชาตา
ช้าง แพนด้า
วา
ยีราฟ
เค
เสือ เพนอะไร เพนอะไร เพนกวิน อันนี้อะไร
อืโต
เต่า หมี จิงโจ้
เย
เย่ นี่ม้าอะไร
มา
ม้าลาย จระเข้
เนเนเน
เออ